พี่ลูกพี่ครับลูกพี่อย่านะมึงอย่านะ เดี๋ยวไม่ซื้ออะไรมาให้กินนะงวดหน้า
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่14นะครับ กับตอนเย็นนะครับตอนค่ำๆนะครับวันนี้ นะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่เขาสามมุขนะครับวันนี้หยุดงานนะครับมาเดินเล่นเฉยๆนะครับ ที่เขาสามมุขนะครับที่ ลิงเยอะๆเลยครับที่เขาสามมุขวันนี้นะครับเป็นวันหยุดงานนะครับก็เลยมาดูลิงมาเดินเล่นนะครับมาออกกำลังกายนะครับ ในช่วงวันพักผ่อนนะครับ ยามค่ำยามเย็นนะครับก็ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ของประเทศไทยของเรานะครับก็ ถือว่าถึงขั้นวิกฤตนะครับมีคนติดเชื้อนะครับเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ ก็เลยนะครับ เอา ลิงมาดูนะครับพามาดูลิงพาพี่น้องมาดูลิงนะครับ ลิงที่เขาสามมุขนะครับ ให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับตอนนี้ นะครับ วันนี้ลูกมาเร็วเร็ว เห็นไหม ลิงนะครับ นี่ครับลิง เขาก็จะเอาอาหารนะครับซื้ออาหารนะครับจากข้างล่างขึ้นมาให้ลิงนะครับ ตอนนี้ก็จะ ค่ำๆหน่อยเพราะว่า ถ้า ตอนเที่ยงลิงก็จะเยอะกว่านี้นะครับก็มีคนซื้ออาหารอยู่ข้างล่างขึ้นมาให้ อันนี้ก็จะเป็นลูกลิง อันนี้เร็ว เห็นไหมเขานะเห็นไหมฮะน่ ลิงจะเข้าขวบแล้วครับนี่ตัวนี้ ก็จะประมาณจะเข้าขวบแล้วเป็นยังไงอิ่มกันยังพากันอิ่มยังเนี่ย ฮะ โอ้ พากันมาวิ่งเล่นอยู่นี่แหละ นี่ไอตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ นะเดี๋ยวถึงเวลานะเดี๋ยวเจ้าถิ่นมานะระวังนะ ถึงเวลานะเจ้าถิ่นมานะนี่ไอตัวเล็กเนี่ยนี่มีลูกน้อยด้วย ระวังรถระวังลานะ รถมานะ พากันกินอิ่มยัง นะครับ ชมบรรยากาศลิงนะครับที่เขาสามมุขนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ ถ้าใครจะแวะเวียนนะครับหรือเดินทางมาเที่ยวนะครับก็ มาซื้ออาหารให้ลิงได้นะครับ ครับ นู่นเห็นไหมตรงขึ้นไปนะครับ เป็นบันไดลิงขึ้นไปตรงข้างบนนะครับก็จะมี นู่นข้างบนนะวิ่งขึ้นไปนู่น แต่ลิงที่นี่ไม่ดุนะครับลิงที่นี่ไม่ดุ ไม่เหมือนที่อื่นแต่ที่อื่นสงสัยมันจะพออาหารนะครับผมว่า สงสัยจะพออาหารแต่ลิงที่อื่นนะมันกับลิงมันขาดอาหารแล้วมันจะโมโห นะครับพวกคิวรถพวกลูกยางรถพวกอะไรมันดึงขาดหมดแหละมันวิ่งขึ้นรถเขาอ่ะ นะครับ แหม นะครับก็ฝากนะครับทุกคนนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวตัวเองด้วยนะครับรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับตอนนี้ โรคโควิดระบาดเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้มาออกกำลังกายนะครับ มาออกกำลังกาย อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียท้อง นะครับตัวนี้ ท้อง โน่น นะครับ ที่เชือกนะคือทำไว้ให้ลิงไต่นะครับนี่ที่เชือก ทำไว้ให้ลิงไต่มาลงด้านนี้เพราะว่าบางครั้งรถลามันเยอะนะครับมันเหยียบลูกลิงเหยียบลิง เขาก็ทำสายไว้ให้ลิง ผ่านข้ามได้สะดวก โน่นครับ อย่างเยอะเลย ซื้อมาไม่ได้ซื้ออาหารขึ้นมาให้อ้าวโดด ช่วงนี้อยู่ในช่วงของเคอร์ฟิวนะระวังนะ รีบกันพากันขึ้นไปพักผ่อนไปนอนกันนะ นี่กำลังจะโตกันเนี่ยนอนนะเป็นยังไงอร่อยไหมท่าน เป็นยังไงครับท่านอร่อยไหม อ้าว อันนี้ก็จะประมาณอยู่ประมาณ4 เดือน5 เดือนตัวบน นะครับ นี่ ลูกลิง หย่านมแล้วหย่าอะไรเขาก็จะออกจากแม่เขาแล้ว เป็นยังไงอร่อยไหมฮะ อร่อยไหมลูกพี่ ระวังติดโควิดนะ ลิงเอ้ย นี่ ระวังพากันติดโควิดนะ เป็นยังไงหนูไอ้ลูกน้อยนะ อุ้มลูกน้อย อันนี้น่าจะมีน้องแล้วละมั้งเนี่ย อันนี้ สงสัยท้องหรือเปล่า ถ้าเงียบก็เงียบหมดเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีจ่าฝูงของมันอยู่ถ้าจ่าฝูงเรียกกลับมันก็ต้องกลับขึ้นเขาหมดเลยถ้าเงียบก็เงียบทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเงียบ เพราะว่าเขาจะมีจ่าฝูงถ้าจ่าฝูงเรียกขึ้นข้างบนจะขึ้นข้างบนขึ้นเขาหมดเลย นะครับฝากมานะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้รับชม ไปพร้อมๆกันนะครับ ไหนไอ้ตัวนี้ โอ้ ลูกพี่ ลูกพี่ครับ ลูกพี่นะอย่านะ มึงอย่านะ เดี๋ยวไม่ซื้ออะไรมาให้กินนะงวดหน้า แต่งวดนี้เอาไปก่อนไม่ได้ซื้อขึ้นมาค่ำแล้ว แต่ลิงที่นี่มันดีหน่อยมันไม่ค่อยดุ แต่อย่างที่อื่นโอ้เหมือนกับลิงมันขาดอาหารที่นี่เขาไม่ให้ขาดอาหารนะครับ กระโปรงกระเป๋าที่เราสะพายอยู่อย่างนี้นะ คือมันแย่งหมดแหละ นะครับถ้าใครขึ้นมานะครับก็ซื้ออาหารขึ้นมาให้ลิงด้วย นะครับ10 บาท20 บาท ซื้อมาพวกกล้วยพวก ฝรั่งฟักทอง อะไรก็ซื้อขึ้นมา มีเขาขายอยู่ข้างล่างนะครับ ที่เขาสามมุขนะครับ ค่ำแล้ว เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกิน ถ้าใครแวะมาเวียนมา ผ่านทางนี้นะครับก็มาเที่ยวได้นะครับที่เขาสามมุขหรือศาลเจ้าแม่ มุกนะครับหรือที่ใครจะมาขอพรนะครับ ที่ศาลเจ้าแม่มุกนะครับ ก็มาได้ครับ กับบรรยากาศ ตอนค่ำแรงนะครับ เดี๋ยวนะครับจะขึ้นไปจุดชมวิวนะครับจุดชมวิวนะครับอยู่ด้านบนนะครับจุดชมวิว นี่ครับถ้าใครมานะครับ เที่ยวตรงนี้เขาก็จะไม่มีมาถ่ายรูปมาถ่ายอะไรกันนะครับที่นี่ นะครับ นี่ครับ ถ้ามา อะไรนะครับก็ มาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ได้นะครับที่นี่ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ นะครับ ส่วนมากก็มีแต่อาหารลิงอย่างเดียว <laughs> ลิงเอามากิน นะครับตรงนี้คือจุดสูงสุดนะครับ ตรงนี้คือจุดสูงสุด ครับอยู่อากาศเย็นดีนะครับลมพัดเย็นสบาย นะครับ นะครับที่นี่ บรรยากาศเย็นดีนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นบางแสนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ นะครับ เป็นอ่างศิลานะครับ นะครับ เป็นอ่างศิลา นะครับ ที่เขาขายของสดของอะไรกันนะครับ นี่ครับ ผมก็ยาวยังไม่ได้ตัด เราก็ขึ้นมารับชมกันนะครับ ครับกับวิวนะครับ เดี๋ยว ครับ สวยนะครับ ภาพบรรยากาศอากาศดีนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ ยามค่ำแลงนะครับ อากาศเย็นดีสบาย บางคนเขาก็จะมาออกกำลังกายกันมาวิ่งกันนะครับ อย่างพี่เขานะครับ จุดชมวิวนะครับ ครับผมเอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ครับผมสวัสดีครับ